สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ครับ ผมน้อยนัทวัฒน์ครับผมจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ พบกันเช่นเคยครับกับการรีวิวชุดแต่งรถยนต์ Ford นะครับผมวันนี้มาในรุ่นยอดฮิตอีกแล้วครับผมเป็นรุ่น XLT ครับ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ตกแต่งมาในชุดแต่ง HAMER รอบคันนะครับผมบวกกับยกสูง 2 นิ้วครับล้อ 20 นะครับผม Offset Off ลึกลบ 24 นะครับผมด้านท้าย roll bar กันชนเป็นงานของ HAMER ทั้งคันเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับผมว่า แต่ละชิ้นเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ด้านบนกันเลยนะครับผมด้านบนจะเป็นสกู๊ปทรงฟิกนะครับผมใหญ่ๆดำๆเต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยครับผมเป็นงานสี two-tone นะครับเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านครับผมแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวแรดนะครับผม ติดมาให้ด้วยนะครับ ถัดลงมากระจังหน้าเป็นสไตล์ของ Raptor นั่นเองครับผมตัว FORD ตัดเป็นสีดำเงานะครับผม รวมไปถึงชุดไฟ 3 จุดนะครับ ตรงนี้ออกแบบมาเป็นสีขาวนะครับ เป็นไฟ LED เนาะแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยนะครับผมเป็นชุด กันชนเหล็กของ HAMER นั่นเองนะครับผม ชุดนี้นะครับตกแต่งมาเป็น สีแดงของ HAMER นะครับ ปกติเนี่ยจะเห็นทั่วไปก็จะเป็นสีแดงนะครับ แต่ลูกค้าเน้นสีดำเนาะเราก็เลือกเป็นห่วงโอเมก้าสีดำให้ลูกค้านะครับผมบวกกับ ตกแต่งกันแข้งนะครับผมเป็นงานของ HAMER อยู่แล้วนะครับผมออกแบบมาเป็นสีดำเช่นกันครับ ถัดต่อมาครับผมเป็น ชุดไฟหน้านะครับ ตรงนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นรุ่นของ XLT นะครับ บวกกับไฟ ที่เราตกแต่งขึ้นมาเพิ่มนะครับ เป็นสไตล์ของไฟ Mustang นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ตรงนี้เป็นสีส้มนะครับ ผมคีบฉลาม 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็บวกกับไฟครอบดวงไฟนะครับผมแล้วก็ตกแต่งเป็นสี Blue Eye นั่นเองครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีไฟได้นะครับ สีส้มสีขาวนั่นเอง ต่อมานะครับผมที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยนะครับ นั่นคือการตี wide body นั่นเองครับผมจะสังเกตว่าตัว wide body เนี่ยจะก็คือการตีโป่งด้านข้างนะครับ ปกติ ด้านข้างตัวรถก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราตีออกมา เพิ่มให้รถมีขนาดที่กว้างขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับตัว Raptor นั่นเองครับผม ตีโป่งตรงนี้ออกมาประมาณ 6 นิ้วนะครับ รวมกับซุ้มล้อแล้วนะครับผมตัวซุ้มล้อตรงนี้ก็เป็นงานของตัว wide body เช่นกันครับ ออกแบบมาให้เข้าชุดกับกันชน หน้านะครับผมตรงนี้ ถัดมาด้านล่างครับเป็นงาน แม็กนะครับผม ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับผม เป็นลายดาวแบบนี้นะครับเป็นขีดสีเงินแบบนี้นะครับผม ออฟลบ 24 นั่นเองนะครับใหญ่ๆลึกๆแบบนี้เลยนะครับผมรวมไปถึงยางนะครับผมตัวนี้เป็นยาง เป็นยาง mud terrain นะครับผมซีรีส์35 คูณ 12.5 นะครับผม R20 นั่นเองครับผมโหดๆดุๆแบบนี้เลยครับลูกค้า สามารถเลือกได้นะครับผมว่าลูกค้าต้องการซีรีส์ยางแบบไหนนะครับเรามีแบบให้ลูกค้าได้เลือกกันรวมไปถึง คันนี้นะครับผมเมื่อล้อใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะครับจำเป็นที่ต้องยกสูงนั่นเองครับลูกค้าก็ยกมาที่2นิ้วนั่นเองครับ ถัดมานะครับผมที่เป็นไฮไลท์ เช่นเคยครับเป็นบันไดข้างนะครับผมเป็นงานของ Hamer ต้องบอกว่า คันนี้นะครับผมเป็นงานของ Hamer รอบคันเลยนะครับมาดูบันไดข้างกันเลยครับบันไดข้างตรงนี้นะครับเปลี่ยนจาก บันไดเดิมนะครับที่ติดมาจากโรงงานเนาะเปลี่ยนเป็นงานของ Hamer ทรงสปอร์ตออฟโรดแบบนี้เลยครับผมต้องบอกเลยว่ารายละเอียดนะครับผมเป็น Hamer แท้ 100% แน่นอนครับ สติกเกอร์ด้านข้างครับลูกค้าเลือกเป็นแบบเรียบๆนะครับผมเป็นสีดำนะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับตัดขลิบสีแดงนิดนึงนะครับ ให้รถยังมีความสปอร์ตเพิ่มขึ้นนั่นเองครับรวมไปถึงด้านท้ายครับผมลูกค้าก็เลือกติดสติกเกอร์เป็นสไตล์ของตัว Raptor X นั่นเองครับ ถัดมาครับด้านบน เป็น roll bar เป็นงานของ Hamer นะครับผมจะสังเกตได้ว่าเป็นตัวอะคริลิกสีแดงแบบนี้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับงาน Hamer แท้ 100% ครับผมบวกกับด้านท้ายครับมีไฟเบรกนะครับผมส่องท้ายกระบะ ให้ด้วยเช่นกันครับ มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับผม มาเริ่มกันที่ด้านบนก่อนนะครับด้านบนจะเป็นตัว เขาเรียกว่าสปอยเลอร์ครอบ ฝากระบะนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงตัวครอบฝาท้ายนะครับออกแบบมาเป็นสี ดำด้านนะครับ FORD ตัดสีดำเงานะครับถัดลงมาก็เป็นงานของ Hamer เช่นเคย นะครับลูกค้าเลือก Hamer ทั้งคันจริงๆนะครับผมไฮไลท์ของคันนี้นั่นเอง จะเป็นชุดห่วงโอเมก้าเป็นสีดำเหมือนด้านหน้านะครับให้รถมีความดำเพิ่มยิ่งขึ้นครับที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็น ไฟ LED นะครับผม แล้วก็รวมไปถึงไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีมาให้นะครับเซ็นเซอร์ 4 จุดของ XLT ก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ด้านท้ายก็ประมาณนี้ครับผม ไฟเนาะยังไม่ได้พูด ไฟก็ ตัวนี้เป็นไฟ LED ตัว C นะครับผมกรอบไฟเป็นรมควันสีดำแบบนี้นะครับ ตรงนี้ถอดเปลี่ยนให้ยกชุดเลยจากของเดิมนะครับ แต่ดวงไฟยังอยู่ครบนะครับผมไฟถอยไฟหรี่นะครับ ไฟท้ายนะครับผมไฟเบรก ไฟเลี้ยวยังอยู่ครบนะครับ ตรงนี้เป็นสีไฟลมกรอบสีดำรมควันนั่นเองครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับชุดแต่งคันนี้ต้องบอกเลยว่า โหด ออฟโรดสปอร์ตนะครับผม เพราะว่าเน้นชุดแต่งเป็นงานของ HAMER นะครับผมต้องบอกว่า HAMER ก็ ขึ้นชื่อในเรื่องของชุดแต่งของ Ford อยู่แล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์ Ford นะครับแล้วก็มี Ford Ranger อยู่ในใจนะครับผมเป็นกระบะยกสูงแบบนี้นี่เองนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับผมทุกกรณีนะครับ ชอบการแต่งสไตล์แบบไหนในช่องน้อยนัทวัฒน์นะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งไลน์มาได้เลยนะครับผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่ด้านใต้คลิปนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสามารถโทรปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ 084-239-1429 นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมสามารถปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์เรามีบริการไฟแนนซ์ นอกสถานที่ถึงบ้านลูกค้านะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาที่โชว์รูมนะครับผมรวมไปถึงบริการขับส่งมอบรถนะครับ ผมไปถึงบันไดบ้านลูกค้ากันเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยลูกค้าบางทีลูกค้าเป็นมือใหม่นะครับ ผมยังไม่คุ้นชินกับการขับรถหรือเส้นทางนะครับ อาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ผมเราก็มีบริการตรงนี้ด้วยเช่นกันครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวที่เราอัปเดตให้ทุกวันนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะนำชุดแต่งอะไรมาให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ